วันนี้นะคะเราจะมาทำกุ้งแก้วกินกันนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกุ้งที่เราซื้อมาเป็นกุ้งขาวเนาะ
อือฮึ
เราตัดหัวออกไปก็มาตัดตรงหลังมันแบบนี้ เพื่อที่จะเอาขี้มันออก นี่วิธีการตัดนะ แกะเปลือกกุ้งข้างใต้แล้วก็ตรงตัวกุ้งเราก็ตัดออกด้วยนะ
ใช้วะเนี่ย
แล้วเราก็เอากุ้ง นี่
อ่ะ
มาเตรียมไว้ ต่อไปนี้คือทำ
แช่กุ้ง
น้ำดองกุ้งแก้วใช่ไหม
อันนี้คือน้ำปลา น้ำปลานี้เราใช้2ถ้วยนะฮะ2ถ้วยตวง
อ๋ออย่างนี้โอเค ต่อกุ้งเท่าไหร่เนี่ย
นี่ต่อกุ้ง โลกว่า น้ำเปล่าเนี่ยก็คือ4
น้ำเปล่า4ถ้วยจะล้นเปล่า
น้ำตาลปี๊บเราใช้ 150 กรัม
น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ 150 กรัมนี่ชั่งมาให้เราด้วยโอ้เนื่องจากว่ารู้สึกว่ามันเค็ม ก็เลยเติมน้ำตาลปี๊บเข้าไปอีกสักช้อนหนึ่งที่เราแกะกุ้งแล้วนะคะก็มาล้างน้ำเปล่าอีกทีนึง
แล้วก็ เราเอากุ้งที่เราล้างมาแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมาใส่โซดาเลย
ขวดนึงนี่คือวิธีการทำความสะอาดอีกทีหนึ่งเหรอหรือว่า
ใช่ใช่ช่วยให้กุ้งเด้งขึ้นนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวมันจะมีเทคนิคให้กุ้งเด้ง นะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ผงฟูอะไรเลยแต่เราอย่าไปแช่นานมากนะเพราะว่า
อ่ะ
เดี๋ยวกุ้งมันจะเปื่อย
เดี๋ยวมันเหี่ยวมัน ล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดอีกทีนึง
ที่มันสะอาดสุดละ เพราะจริงๆแล้วตัวของโซดามันก็ บางคนไปกินอาหารทะเลสดๆน่ะเขาก็เอาอย่างเงี้ยแหละโซดาเนี่ยราดลงไปเลยล้าง
เสร็จ อันนี้คือตอกไข่ เอาเฉพาะไข่ขาวเหรอ
ใช่2ฟองใส่ไข่แดงเราเก็บก่อน
นี่ไข่เบอร์อะไรเบอร์1
เบอร์0
เบอร์0แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมดูในโอ้แต่เห็นอย่างนี้แล้วไข่แดงใหญ่จริงเราไข่ขาวไว้ทำอะไรอ่ะ
ไข่ขาวนี่เดี๋ยวเราเอามาทำเป็นส่วนผสมทำให้กุ้งมีความเด้งนะกุ้ง1กิโลพร้อมเปลือกเราใช้ไข่ขาว ใส่2ฟองนะเบอร์0
ใส่ไป
ส่วนแป้งมันเนี่ยเราก็ ประมาณ2ช้อนโต๊ะได้ลองเดี๋ยวลุงขอดูก่อน
เป็นช้อนโต๊ะนะอ่ะลองดู
เดี๋ยวเราขยำ
มา เอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว ไม่มีฟองขึ้นมา
แล้วเรา ใช่อันเนี้ยมันใช้ด้วยว่าบางคนจะใช้ผงฟูใช่ไหมเบกกิ้งโซดาแล้วมันจะมีกลิ่นอันเนี้ยไม่มีกลิ่นแน่นอน
โอเค
เดี๋ยวทิ้งไว้ สักประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็เอากุ้งเนี่ยมาล้าง
ฟองเยอะอ่ะ
มันก็หาย
ต้องเอาให้แบบสะอาดเอี่ยม แทบจะสุกแล้ว
ครับหลังจากนั้นเราก็เอามาเรียงใส่ในคอนเทนเนอร์นะทีละตัว
ใส่ในกล่องนะนี่่อ่ะ
ใช เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในตู้เย็นเลย เอาน้ำยำมาราด อันนี้เป็นน้ำดองที่เรา เย็นแล้วนะเราก็ใส่ไป ใส่คือเราใส่ให้ท่วมนะครับ ให้ท่วมตัวกุ้งเลย
ใส่น้ำมันก็ต้องลอยอยู่แล้ว
ไม่ลอยเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะเนี่ย ให้แค่พอปิ่มๆพอ เนี่ยแน่นกว่านี้ แล้วเราก็มา
นอกจากนี้
มีปูด้วย
แถมมีปู
ปูนี่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะเราเมื่อกี้เราไปแช่ช่องฟรีซรอแล้ว
ใส่ไปด้วย ปิดฝานะคะ แล้วก็เตรียมไป แช่ตู้เย็นใช่ไหมต้องแช่ช่องฟรีซป่ะหรือแช่แบบ
ใช่
ตู้เย็นปกติ
ถ้ารีบกิน แช่ฟรีซ หรือถ้าคนบอกว่าจะเก็บไว้เลยอ่ะยังไม่กินอ่ะยังไม่กินทันทีก็ แช่ฟรีซได้เลย
ก็คือแช่ปกติได้เหมือนกัน
ชั่วโมง2 ชั่วโมงกินได้แล้ว
อ๋อประมาณชั่วโมงนึงเลยเหรอ
ชั่วโมงก็อยู่ที่ความแบบคนชอบเค็มไม่เค็มเลยอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะเข้าเนื้อไง
อ๋อก็นั่นนะเนาะ ตั้ง มีน่าอยากกินเหรอคะลูก จะกินเร็วๆนะคะ แช่ฟรีซเลยตัวนี้
ตู้นี้จะเย็นกว่า
เดี๋ยวเรามาได้กินกันอีก1 ชั่วโมง มาแล้วนะคะ กุ้งแก้วโอ้โห ดู น่ากินมาก สีสวยได้แล้วก็เมื่อกี้นะ <laughs> แอบมีปูอยู่หน่อยนะคะ กินกับผักแกล้มนะกระเทียมเอ่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดเอ่ย มะระเอ่ย โอ้โห โอ้ยแซ่บอะแซ่บ
โอ้โหดูอย่างนี้เลย
มาแล้วนะคะ
นี่อย่างนี้เลยนะ ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็เอาน้ำจิ้มเนี่ยใส่
ดู
ใส่แบบว่านี่เลยนี่ใส่กระเทียม กระเทียมโทน เอาให้หมดกินให้หมด
เป็นไงรสชาติ
กรอบเด้งมากเลยแล้วก็ พอหน่า
นี่นะกุ้ง
ต้นหอมอ่ะเป็นหอมอร่อย
ที่เราทำเรียบร้อย กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ
อืมอืมอืม
<laughs> วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย